ไปดูกันที่ ไปที่ปรับแต่งช่อง ก็จะมาดูกันตรงนี้นะครับ ตรงการตั้งค่าที่รูปฟันเฟืองด้านนี้ด้านซ้ายนะครับ คลิกเข้าไปมันก็จะมีการตั้งค่าขึ้นมานะครับ มันจะมีค่าเริ่มต้น ไปดูกันที่ช่องนะครับ มาดูกันตรงนี้นะครับ การมีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์ มันจะมีอยู่สามข้อนะครับ บอกว่าคุณจัดการสิทธิ์เข้าถึงฟีเจอร์เพิ่มได้ที่นี่ ฟีเจอร์ชั้นกลางและสูงจำเป็นต้องมีขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์เพื่อเพิ่มเติม เพื่ออะไรเพิ่มตรงเพื่อตรงไหน เพิ่มเติมเพื่อช่วยให้เราดูแลชุมชน YouTube ให้ปลอดภัยกับทุกคน โดยมาโดยทั่วไปแล้วเมื่อเราทำช่องปุ๊บไอ้ฟีเจอร์มาตรฐานตัวแรกเนี่ย มันก็จะเปิดใช้ใช่ไหมมันก็จะบอกว่าเริ่มต้นการใช้งานช่อง YouTube และเริ่ม เพิ่มจำนวนผู้ชมด้วยฟีเจอร์เหล่านี้ การอัปโหลดวิดีโอ การสร้างเพลย์ลิสต์ เพิ่มผู้ทำงานร่วมกันในเพลย์ลิสต์ เพิ่มวิดีโอใหม่ไปยังเพลย์ลิสต์ที่มีอยู่ ข้อกำหนดหากต้องการรับพิจารณา เอ๊ะ หากต้องการรับฟีเจอร์มาตรฐาน คุณจะต้องมีคุณสมบัติต่อไปนี้ ช่องไม่มีการ ช่องไม่มีประกาศเตือนการละเมิดหลักเกณฑ์ของชุมชนที่ทำอยู่ อันนี้ข้อแรกนะครับ ผมก็เพี้ยนๆไว้อ่าน อ่าน อ่านเพี้ยนๆอ่ะ งงกับตัวเองเนี่ย อ่า ฟีเจอร์ชั้นกลางนะครับ ค้นหาวิธีใหม่ๆในการมีส่วนร่วมกับผู้ชมและสร้างแบรนด์ของคุณด้วยฟีเจอร์ที่หลากหลายมากขึ้น วิดีโอที่ยาวมากกว่า สิบห้า นาที ภาพขนาดย่อที่กำหนดเอง สตรีมมิ่งแบบสด การอุทธรณ์การอ้างสิทธิ์ Content ไอ ดี แล้วก็ตรงนี้เขาก็บอกว่าข้อกำหนด หากต้องการรับฟีเจอร์ชั้นกลาง คุณจะต้องมีคุณสมบัติต่อไปนี้ <coughs> เปิดใช้ฟีเจอร์มาตรฐานและยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ก็กดยืนยันเข้าไปนะครับ กรอกเข้าไปนะครับ แล้วก็มีรหัสมาให้เรานะฮะ อ้าว ไม่ต้องดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ หลายๆคนที่ผมเจอปัญหาว่า <coughs> อัปโหลดวิดีโอไม่ได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เตือนว่าอะไรนะ การอัปโหลดเกินกำหนดอะไรเงี้ย ผมอยากให้ทุกคนไปดูตรงนี้นะครับ ตรงไอ้ฟีเจอร์ขั้นสูงเนี่ยในข้อที่สามนี่นะครับ เพราะเมื่อเรา ตั้งค่าตรงนี้เราจะสามารถที่จะ เขาบอกไว้ว่าขยายการเข้าถึงบน YouTube และอื่นๆด้วยฟีเจอร์ขั้นสูงเหล่านี้ สร้างสตรีมแบบสดต่อวันได้มากขึ้น อัปโหลดวิดีโอต่อวันได้มากขึ้น สร้างวิดีโอสั้นต่อวันได้มากขึ้น ฝังสตรีมแบบสด ลิงก์ภายนอกในคำอธิบายวิดีโอ มีสิทธิ์สมัครเข้าร่วมการสร้างรายได้ ฟีเจอร์บางอย่างมีข้อกำหนดเพิ่ม เติมดูข้อมูลครับ ข้อกำหนดนี้หากต้องการรับฟีเจอร์ขั้นสูงคุณจะต้อง มีคุณสมบัติต่อไปนี้ ฟีเจอร์ชั้นกลางเปิดอยู่เมื่อกี้นี้ยังไม่ได้เปิดนะครับเพราะเรายังไม่ได้ยืนยัน ด้วยมือถือนะครับ ในข้อที่สามนี้นะครับ ก็ อันนี้ข้อไอ้ตรงนี้ก็จะเพิ่มเติมมาบอกว่ามีและมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อไปนี้ การยืนยันผ่านวิดีโอ บัตรประจำตัวที่ใช้งานหรือประวัติของช่องนะครับ เมื่อเราทำข้อสองตรงนี้ยืนยันโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วเนี่ยข้อที่สามมันจะเปิดใช้งานได้แล้วก็เลือกประวัติของช่องนะครับแล้วก็ คลิกเข้าไปเนี่ยการเข้าถึงฟีเจอร์นะครับเมื่อคลิกเข้าไปเสร็จเราก็บันทึกนะครับมันก็จะ ทำให้เรา สร้างสตรีมแบบสดต่อวันได้มากขึ้นอัปโหลดวิดีโอต่อวันได้มากขึ้นสร้างวิดีโอสั้นต่อวันได้มากขึ้น ฝังสตรีมแบบสดอะไรพวกนี้ คือหลายๆคนที่ ที่เจอมานะครับไม่กี่คนหรอกที่ที่เจอมาที่แบบว่ามีปัญหาว่าเออ อัปโหลดวิดีโอไม่ได้มันเกินจำนวนอะไรเงี้ยไม่รู้ว่า เขาได้ตั้งค่าข้อนี้หรือยังเนาะนะครับในข้อที่สามนี่นะครับ การมีสิทธิ์ใช้ฟีใช้ฟีเจอร์นี่นะครับ ก็เลย ยัง มันน่าจะไม่ได้ตั้งค่าตรงนี้เสร็จสมบูรณ์หรือเปล่า เพราะอัปโหลดไปอัปโหลดไปมัน บอกว่าคุณ อัป โหลดเกินขีดจำกัดใช่ไหมอย่างที่ อ้อมอ้อมเคยเป็นอยู่ใช่ไหมตอนนั้นนะที่บอกว่า เออเนี่ยเนี่ยไม่รู้ว่าในข้อที่สามเนี่ย อ้อมได้ไป ตั้งค่าอะไรหรือเปล่าตรงนี้หรือยังอะไรประมาณนี้เนาะพอดีอ้อมก็ไม่ได้มาเนาะแล้วก็พูดคุย อ่า หาความรู้กันนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับผม ใครที่ดูอยู่นะครับถ้ามีหลังบ้านก็ลองไปพินิจพิจารณาดูตรงนี้ด้วยครับ เผื่อที่